สวัสดีครับ พบกับกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้กับทนายบอลนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นการทำงานเกี่ยวกับชั้นบังคับคดีนะครับ ซึ่งห่างหายการลงคลิปไปหลายวัน เนื่องจากติดงานติดภารกิจสำคัญ มีศาลทุกวัน มีบังคับคดีทุกวันนะครับ ก็เลยวันนี้เอาประมวลผลเกี่ยวกับการทำงานในชั้นบังคับคดี มานำยึดที่นำยึดมาให้แฟนเพจได้ชม แฟนทางช่อง Facebook และก็ทางช่อง YouTube ได้ชมกันนะครับ หลังจากมีการ มีคำพิพากษาแล้วก็ต้องขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ เพื่อนำเจ้าพนักงานบังคับคดีนำยึดโดย จำเลยมีทรัพย์สินอะไรก็นำยึดทรัพย์สินนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อสังหาริมทรัพย์ที่ดินและก็ทรัพย์สินภายในบ้านนะครับ ส่วนการเข้าไปในบ้าน นะครับ ตามกฎหมายใหม่นะครับ ต้องให้มีเจ้าพนักงานบังคับคดีเจ้าพนักงานตำรวจและก็ผู้นำ ยึด หรือตัวแทนโจทก์นะครับ เป็นผู้ เข้าไปในบ้าน หากจำเลยไม่นำส่งกุญแจบ้านหรือไม่เปิดบ้านหรือจำเลยไม่อยู่นะครับ ก็กฎหมายให้อำนาจในการตัดกุญแจนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในบ้าน แต่ว่าต้องมีเจ้าพนักงานตำรวจเป็นพยานอยู่ด้วยในขณะที่ตัดกุญแจ และก็ต้องมีกุญแจใหม่มาเปลี่ยนให้กับทางจำเลยด้วยนะครับ เท่านี้เป็นการเสร็จสิ้นที่จะเข้า ไปในในบ้านเพื่อทำการนำยึด ทรัพย์สินภายในบ้านได้นะครับนำออกมาขายทอดตลาดนะครับ เพื่อชำระหนี้ให้แก่โจทก์ต่อไป แต่ขอย้ำนะครับ เป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งในการนำยึดทรัพย์สินภายในบ้าน เพราะจำเลยส่วนใหญ่จะมีอาวุธปืนและก็ เป็นคนค่อนข้างพอตัวอยู่เหมือนกัน แต่การทำงานก็ต้อง ประกอบกับทีมงานที่ชัดเจนและก็ ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ในชั้นบังคับคดีนะครับ ว่าจะมีการชั้นเชิงในการทำงานบังคับคดีอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเคสของผมเป็นเคสตัวอย่างที่ ทำคดี ในคดีแพ่งนะครับทำถึงที่สุดจนชั้นบังคับคดีนะครับ รับบังคับคดีทั่วราชอาณาจักรนะครับ เรียกใช้ทนายบอลได้นะครับ แต่ ต้องดูก่อนว่าสามารถมีทรัพย์สินอะไรที่ให้ยึดได้บ้างนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ในการทำคลิปนี้ขึ้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะประจานหรือจะทำให้เสื่อมเสียเสียหายแต่อย่างใดแต่เป็นการนำมาเพื่อประกอบการศึกษาให้ ประชาชนเพื่อผู้ที่สนใจเข้ามาดูและก็สามารถทราบถึงกระบวนการของชั้นบังคับคดีนะครับ ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่หรือมีเจตนาบุคคลในภาพหรือเจตนาทำให้เสียหายแต่อย่างใดนะครับ เป็นการกรณีศึกษาเพื่อให้ประชาชนเรียนรู้และเข้าใจ